KRK การเกษตรรุ่งเรืองกิจ ผู้นำด้านเครื่องมือทางการเกษตร รับผลิตและออกแบบเครื่องจักรภายในครัวเรือน อุตสาหกรรมขนาดเล็ก และโรงงานอุตสาหกรรมมาตรฐานขนาดใหญ่ ภายใต้มาตรฐาน KRK
นะครับกำลังทำการประกอบนะครับเครื่องผสมขนาด300กิโลกรัมนะฮะจะจัดส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดลพบุรีนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามดึกนะฮะ นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการประกอบนะฮะ ในส่วนของเครื่องผสมอาหารขนาด300กิโลกรัมนะฮะจากงาน KRK งานแท้มาตรฐาน KRK นะครับผม นี่นะมาดูในส่วนของ body นะครับ ดูตั้งแต่การเชื่อมนะฮะเราเน้นคุณภาพใส่ใจ ในเรื่องของการเชื่อมนะฮะ การเชื่อมเต็มจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ คือการจะซื้อเครื่องจักรแต่ละตัวนะครับ อยากจะแนะนำให้ลูกค้านะครับ เลือกร้านที่มีคุณภาพนะครับ ใส่ใจเรื่องของคุณภาพเป็นหลักนะครับ เพราะว่า มัน จะมีบางร้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่การเชื่อมจะ เชื่อมแค่ได้ขายกับเชื่อมเพื่อที่จะให้ลูกค้า ได้ใช้งานอย่างคุ้มค่านะครับผม แต่เราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับนี่ดูแต่การเชื่อมนะ ดูแต่โครงสร้างของเรานะครับนี่ มาตรฐานแน่นอนนะครับผม ก็ท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาเครื่องผสมอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะโทรสอบถาม
ได้ยินเสียงจึง
ด้านในนะครับ
โทรมา
หน้าตานะฮะ
เวลาอยู่ไก
นี่ก็จะเป็นระบบเกียร์ทดนะครับ
ฝากไปกับลม กับ
ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชม
มันช้าเกินไป
ภาพอีกรอบหนึ่งนะครับผม
คิดและถึง